เราถึงเบื่อไง มันทำไมไม่จบสักทีวะ เลือกตั้งแต่ละครั้งไม่มีใครสามารถออกมารับประกันได้ว่าจะไม่โดนยึดอำนาจไม่มีมันเป็นอะไรมันเป็นวัฒนธรรมเหรอมันเป็นจารีตที่ต้องปฏิบัติกันหรือยังไงหือไอ้พวกกองทัพไอ้พวกราชสำนักกูถามมึงเนี่ยไอ้ห่า ทุกครั้งหลังการเลือกตั้งไอ้เหี้ยใครเป็นรัฐบาลตุ๊บๆต่อมๆยกเว้นเป็นรัฐบาลพวกมันเองพรรคทหารมันถึงไม่ค่อยมีอะไรไงใครจะมาโค่นมันได้ล่ะก็มันพรรคเดียวกันพรรคจักรีไง8 ปีมาเนี่ยพรรคจักรีทั้งนั้น พรรคจักรีทั้งนั้นไอ้วชิราลงกรณ์จะสั่งแก้กฎหมายยังไงก็ได้เนี่ยมึงไม่ต้องเถียงกัน มันของทรัพย์สินของกษัตริย์หรือของใครกันแน่เนี่ยของกูนั่นแหละเนี่ยแก้กฎหมายเลยแก้รัฐธรรมนูญไม่พอใจก็แก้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 นะ แม้กระทั่งการเลือกตั้งกฎกติกา นั่นแหละ